สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผม มื้อนี้นะครับผมเฮาสิพา มาอัปเดต กระท่อมปลายนานะครับผมกระท่อมปลายนานะครับผมอยู่ที่บ้านสวนเรานะครับผม ตอนนี้เราก็ทำได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะผมที่ไม่ได้มาถ่าย ทำนะครับผมเนื่องจากว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเต็มใจนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายทำนะครับผม นี่นะผมเราก็จะทำกระท่อมหลังน้อยนะผมมาไว้ เวลาเรา ดำนาทำทำนาครับผมเราเพราะว่าปีนี้เราทำนา เป็นปีแรกนะครับผมก็ให้ดูข้าวครับผมเราจะเราก็จะอัปเดตข้าวที่เราหว่านไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม นี่นะครับผมนาข้าวของเราเนาะ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มขึ้นเริ่มงอกงามแล้วผมเริ่มเขียวแล้วนะครับ ครับเราก็ได้ตกกล้าเขียวไปที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เราก็จะมาอัปเดต ในการทำกระท่อมนะครับผมเราทำวันนี้เป็นวันที่สามนะครับ เนื่องจากวันแรกเราไม่ได้ถ่ายนะครับผมเพราะว่า ฟ้าฝนไม่ค่อยเต็มใจก็เลยต้องปิด โหมดการบินหรือปิดโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายทำนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะทำกระท่อม กระท่อมเล็กๆนะครับผมหลังแรกที่เราจะ ก่อนที่จะมาทำบ้านสวนนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำ กระท่อมไม้ไผ่นะครับผม ครับถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องเราได้รับชมกันนะครับผม โอเคครับผมอัปเดตนะครับตอนนี้เราก็กำลังปูพื้นนะครับผม ปูพื้นด้วยระแนงไม้ไผ่นะครับผมตีผ่า เป็นช่อเป็นบั้งนะครับผมแล้วก็ตี แนบ กันแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็งานก็ น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ติดตามผมผลงานด้วยนะครับ ครับผมเรามาอัปเดต กระท่อมปลายนาบ้านสวนกันนะครับผม ตอนนี้ทำมา ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือ ฝาบ้านนะผมก็มุงด้วยไม้ไผ่มันไม้ไผ่นะครับผมแล้วก็ ทำเป็นราวระเบียงแล้วก็ครัวตรงนู้นครับป้าจะพามาดูด้านในกันครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเราก็ได้ ยึดไม้ผมแล้วก็ตีเสากลางใส่นะครับผมนี่ นี่เนาะ เราได้ตีเสากลางเพื่อความแข็งแรงนะครับผม เราเอาคานนะผมเราเอาไม้ไผ่ไผ่บงเนาะตรงนี้เองนะครับผม เราก็ได้ตัดตรงนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้เราที่แรกว่าจะเอาสังกะสีเนาะก็เลย เปลี่ยนมาเป็นไผ่หญ้าแทนนะครับผม ไผ่หญ้าแล้วก็มุงด้วยผ้ายางดำข้างบน เพื่อเพื่อที่จะให้ไม่ให้มันเสื่อมสภาพเร็วนะครับผมไผ่หญ้าเราหญ้าไผ่เนาะ ฮะ หญ้าคาสารนะครับผม ตอนทุ่งนาก็สวยงาม ให้ดู ที่ไกลๆนะครับผม ความกว้างนะครับผมประมาณ ส่วนห้องตัวนู้นก็ประมาณสองเมตรนะครับผมประมาณสองเมตร หกสิบนะครับผมตัวนี้ก็ประมาณสองเมตร หกสิบเหมือนกันนะครับผมทำทำเท่ากันเลยนะครับ ในความยาวนะผมความกว้างก็ประมาณ เมตรเก้าสิบนะครับผมเกือบสองเมตรหรือสองเมตรนะครับผม ความยาวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆกันนะครับผม เรายังไม่ได้มุงเนาะตอนนี้เราก็เลย เอาผ้าเต็นท์ มากันฝนก่อนนะครับผมเพราะว่าฝนตกบ่อยนะครับผม ก็เลย ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมทำอะไรยังไม่ได้เนาะเพราะว่าฝนมันตกนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือ มุงด้านข้างแล้วก็ประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับ นี่ ส่วนกระท่อมปลายนาของเรานะผม ก็จะมีต้นไผ่ล้อมรอบผมเป็นไผ่กิมซุงนะครับ นี่ให้ดูหน่อไม้ เดี๋ยวถึงฤดูดำนาเนาะก็จะได้กินกันนะครับผม นี่เต็มเลยพุ่นนะ หน่อกิมซุงนะผมสวยๆหน่อนี้ ใหญ่ๆเลย เต็มเลยนะผมหน่อกิมซุง เราจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปเรื่อยๆนะผมกระท่อมบ้านสวน กระท่อมปลายนาเรา นี่มีแมวด้วยแมวจรมาอยู่ด้วยนะครับ ยังทำไม่เสร็จดีนะครับผม ไปเราพาไปดูป่าไผ่กิมซุงอีกทีหนึ่งอีกสองกอ อันนี้เป็นป่าบงหวานนะครับผม พาไปดูรอบๆนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น ไผ่กิมซุงออกหน่อแล้วครับผมเยอะแยะเลยตรงนู้นครับผม อือคุณนะ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงแล้วผมนี่ ไผ่หวานบงหวานอันนี้ก็ข่า เรามีครบนะผมเพราะเรายังไม่ทำความสะอาดนะครับผมนี่ ต้นขาผมขาอ่อนๆเยอะมากเลย ไปพามันชมสวนไผ่นะผม สวนไผ่ของเรา นะก็ไผ่เลี้ยงน้องผมออกหน่อแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีสระน้ำตรงนู้นนะผมเดี๋ยวจะลอกสระตรงนั้นนะครับ ดูหน่อไม้เราหู นี่หนึ่งหน่อสองหน่อ สามหน่อ โอ้ย สี่หน่อห้าหน่อแล้ว เดี๋ยวดำนาเราได้กินแน่นอนนะผมตรงนู้นอีกนะผมนะ หกหน่อเจ็ดหน่อนะผมซ่อนมันจากนู้นนะ หน่อนี่ใหญ่มากเลยเนาะ นี่นะผมบ้านสวนของเราก็จะติด กอไผ่แบบนี้เลยนะครับ ยังทำเพิ่งเสร็จนะครับผมยังไม่ได้ได้ทำความสะอาดนะครับ พามาชมสวนเล็กๆน้อยๆเนาะ ตอนนั้นก็จะเป็น ไอ้สวน เป็นขานะครับผม ขาแดงเนาะขาอ่อนแดง ล้อมรอบสระน้ำแล้วก็จะมีลูกกบลูกเขียด อยู่ตรงนู้นเต็มเลยเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิป ซ่อนลูกซ่อนลูกหวกใช่ไหม นี่นี่ไผ่บงหวานเราเดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งนะครับผมให้มัน แตกหน่อนะครับผม นี่นะเราก็ มองไปด้านนอกระเบียงเราก็จะเห็น ทุ่งนา มีข้าวสวยๆ เดี๋ยวถึงฤดูดำนาผมก็จะข้าวก็จะเหลืองนะครับ เราเลือกทำเลตรงนี้นะครับผมในการทำ บ้าน กระท่อมไม้ไผ่ปลายนานะครับผม เพราะว่าตัวนี้เราจะถมเพราะว่าตัวนี้เราจะถมที่เนาะ ทำถมที่ตรงนี้ก็ทำบ้าน อยู่ตรงนู้นนะครับผมแล้วก็ทำบ้านไม้ไผ่ ตรงนี้นะผมริมทุ่งนาเลยผมยื่นออกไปตรงทุ่งนานะครับ เดี๋ยวติดตาม รับชมกันด้วยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ คลิปวิดีโอทำ กระท่อมไม้ไผ่ปลายนานะครับผม ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงอะไรเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง บ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผมเพิ่มเติมคือพาเลาะนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ